ผมไปแทงเหรอ
แจ้งมาว่าโดนแทงมั่ว
มันมี story ของมันนะ น้ำเสียงแบบล้อหลอกกวนส้นตีนด้วยนะ
อ่า
คนในโก้น่ะมันก็แทง
รู้เรื่องเราเข้าใจคำว่ารู้เรื่องไหมงานลุมเออนี่แหละไอ้คำว่าลุมเนี่ยมันจะทำให้มึงแข็งแกร่ง
ตามเขา
ฮัลโหลครับเสียไม่ได้
ครับ
เฮ้ย
มีมีเรื่องมาอีกแล้วครับ
ครับเรื่องอะไรครับ
ก่อนหน้านี้ไปแทงไดมอนเฮดเรื่องอะไรครับ
ที่ผมไปแทงเหรอ
เขาแจ้งมาว่าโดนแทงมั่ว เออ
ไม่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 มั่วนะครับเขาโกหกผมนะครับเขาบอกเขาไปหาพี่ตั้มเบลล่าง แต่พี่ตั้มไม่ได้อยู่เบลล่าง แล้วเขาไม่ได้คุยกับพี่ตั้มสักนิดเลย มันมี story ของมันนะ มีการพูด
มันคุยสภา
เออ
คุยแล้วนะ
ไปแล้วใช่อืมใช่ครับ
คือยังไงนะผมขอขอต้นเหตุหน่อย
คือผมเจอเขาที่สภาถูกไหม
ครับ
อ่า ผมคุยกันกับเขา แล้วเขาแล้วเขาก็เดินหนีผม ผมบอก ผมบอกเอ้ยมึงเบากูเหรอ เขาบอกผมไม่ได้เอ่อแล้วเขาก็บอกไม่ได้เบาครับ ผมจะต้องไปหาพี่ตั้ม พี่ตั้มอยู่เบลล่าง
อันนี้เรื่องอะไรครับตอน
เรื่องบอกว่าพวกเราไปแทงมันมั่ว
อ่าเคสนี้เออกิจอธิบายให้ก็คือ
คือไหนที่แทงที่เบลล่างหรือว่าตรงไหน
ตอน
เบลล่างใช่ไหม
เอออันนี้ไม่ใช่ครับไล่เหมือนโดนไล่แทงข้างนอก
อ๋อข้างนอกก็
ตรงแถว ริม
ก็เรื่อง
ก็
เลอะ
โกหกพวกผมไง
ก็ก็ก็คือจุดเริ่มต้นก่อนที่จะไปแทงริเลก่อนที่แทงริเลก่อนที่จะแทงที่ริเลอ่ะคือแทงที่เลเวลล่างกันก่อนแล้วครับ
แก๊งเขาโกหกผมอะ บูครับ ขอ M M ร้อยหนึ่ง
แอดมินก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องเนี้ยที่แบบทำให้มีปัญหากับไดมอนเฮดอ่ะ
โอเค
ที่มาคุยสภาก็
สาม
เลือกผู้ใช้วอลก่อนแป๊บนึง
คือ เริ่มอ่านเริ่มจากการถ่ายข้าวถ่ายข้าวเสร็จปุ๊บแล้วก็ถามว่าจะไปไหนอ่ะเขาก็บอกว่าไปหา ตั้มที่เบลล่างอ่ะคนในแก๊งก็ตามกันไปอย่างผมผมก็อยู่เบลล่างอยู่แล้วก็
อ่าใช่
ตั้มก็ไม่อยู่เบลล่างนะ
แล้วคำพูดคำพูดที่เขาพูดมา มันมันน้ำเสียงแบบล้อหลอกกวนส้นตีนด้วยนะ
อ่า ตั้มตั้มก็ไม่อยู่เบลล่างนะครับอะไรเงี้ยแบบหมายถึงผมนะผมก็บอกตอนบอกว่าตั้มไม่อยู่เบลล่างนะไม่มีใครแต่ประเทศอยู่เบลล่างเลย
อืมไม่มีการคุยกับตั้มเลย
จนเขาขับมา จนเขาขับมาถึงเบลล่างอ่ะเขาก็มากันสองคนแล้วคราวนี้อ่ะตอดก็ไปคุยคุยแบบว่าคุยเล้าคุยแบบว่าถ่ายของนู่นนี่นั่นสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปหาพี่ตั้มชั้นสามก่อนนะครับแต่คือชั้นสามไม่มีใคร ก็คือเอาง่ายๆครับคือเขาโกหก
อืม ทำในมุมมองก็คือกวนส้นตีนแบบหลอกอะครับ
แต่อ่ะถ้าเกิดเอาแบบตรงๆคือผมมาเห็นตั้มตั้งแต่แรกแล้วคือตั้มมาขับรถมาที่หลังน้องๆขับมาปุ๊บจอดจอดรถเก็บปุ๊บแล้วก็เบิกรถใหม่แล้วก็ขับออกไปเลย
ขอบคุณครับ ยังยัง
ไม่ได้เข้ามาในเรเบลแต่ว่าน้องๆเขาบอกว่าตั้มอยู่ชั้นสาม
ไม่เอาไม่เอาแล้วบอกพี่ลุงไม่เอาแล้ว
พอคำว่าตั้มอยู่ชั้นสามปุ๊บก็เท่ากับโกหก ผมก็เลยแบบว่าคนในแก๊งก็เลยแทง
เออผมขอ ขอหลักฐานตรงนั้นหน่อยได้ไหมมีมีหลักฐานไหมครับ
คือมัน มันไม่มีแทงมั่วหรอกมันมี story ของมันที่มาที่ไปอ่ะอันเนี้ย
อ่าผมผมเข้าใจแต่ว่าผมก็ต้องลงลงมาตามที่เขาแจ้งนะพี่
อ่าอ่าได้ครับ
อ่าแล้วก็
ไปดูย้อนหลังของพี่นะ
ผมขอเอ่อหลักฐานของของกิจหน่อยได้ไหมครับตรงที่
ได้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 
เห็นว่า
เห็นตั้มใช่ไหม
อ่าใช่ครับที่ตั้มขับออกแล้วก็
หรือว่า เห็นตั้ม
ที่เขาโกหกว่าตั้มขึ้นมาหาตั้มชั้นสามแต่ว่าตั้มไม่อยู่อันเนี้ยขอหลักฐานตรงนั้นหน่อยได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดตอนที่ตั้มมาเรเบลแล้วก็เข้ามาปุ๊บแล้วก็วิ่งออกออกไปเบิกรถ
เอาเอาเอาตอนของผมไปด้วยเลยคือไม่มีการคุยไปไม่มีการเดินไปหาไอ้ตั้มเลย สักนิดเลยและไม่เจอด้วย
อ่าได้ครับนั่นแหละก็ รวมรวมมาแล้วก็อันนี้มาให้ผมหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงค่ายม่วงแป๊บนึง
โอเคครับ ได้ครับ
ค่ายม่วงไม่ต้องลง
มันจะเป็นมันจะเป็นหมอกิจแถบสองไงเนี่ย
ค่ายม่วงไม่ต้องลงนะพี่กิต
แจ้งใบ
ไม่ใช่กู stream สองค่ายไงกูต้องลงค่ายม่วงมันนั่งตัดทิ้ง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลงก็ได้มันตัดได้
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันจะเงียบ
ก็กูไม่รู้อ่ะมันบอกมันมันบอกผมว่ามันบอกกูมันบอกกูว่ามันไปหาพี่ตั้มอ่ะแต่กูไปหามันอ่ะกูไม่เจอพี่ตั้มกันกับมันเลยอ่ะ มันอยู่แต่กับกูอ่ะ
ปกติมันก็ไม่ได้หรอกพี่เพราะมันคุยรีบไปเลย
อะไรคุยรี่อะไรวะ
แต่
กินเอ็มเหรอ ก็ใช่ก็คือตั้ม ตั้มบอกให้ไปรอชั้นสามไหนอ่ะก็กูเห็นอยู่กูอยู่กับมันสองสามคน กวนส้นตีนก็ต้องแดกส้นตีนไงครับถูกไหมล่ะ แล้วมันจะมาแทงมั่วยังไงอ่ะแต่ทีเนี้ยนายกบอกว่าที่แทงมั่ว คือง่ายๆเลยนายกบอกว่าเขาบอกว่าที่แทงมั่วก็คือหมายความว่าพวกเราไปแทงมันข้างนอกได้ยังไงที่ไปตามไล่แทงอ่ะ เออก็เลย
ว่าผมว่าเหมือนเหมือนพวกมันไม่รู้ว่าเรามีเรื่องอะไรมาก่อน
อ่าก็ใช่ก็เหมือนแบบเพื่อนเขาแบบบางคนไม่รู้แบบว่าที่เราแบบ ไปกระทืบมันอยู่เลเวลล่างแล้วแบบ คนข้างนอกซวยด้วยเพราะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยงงไง
ไอ้บัสอยู่ไหม อยากคุยกับบัสว่าทำไมบัสถึงไปแรงเขา
เออนั่นน่ะบัสอยู่นู่นน่ะนู่นน่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าบัสไปแรงเขาอันนี้ต้องฟังมุมอยากฟังมุมบัสไงทำไมเหตุผลถึงการโดนแทงหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากรู้เฉย
ก็มันไม่รู้น่ะมันยังไม่สนใจอะไรของมันเลยผมผมก็เซ็งเหมือนกันอ่ะ
บัสอยู่ไหนบัสบัสมาหาพี่หน่อยดิ
อยู่หน้าตู้เนี่ยอยู่ไหน
มึงมึงแทนที่มึงจะมาควรมาคุยกับแก๊งเว้ยไอ้เหี้ยมึงไปคุยอะไรของมึงคนเดียววะ
อ่าอันนี้พี่ถามบัสหน่อยทำไมถึงไปแลนด์โค้ด
ทำไมก็ผมก็ไปถามว่าเฮ้ยมันเล้าหรอเล้าทำไมอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมไม่ได้พูดเลยมันก็บอกให้ผมลงมาลงมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วไงต่อ
มันมันมันชนผมก่อนผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องชนถ้าให้กูลงมาบอกกูง่ายอะไรเงี้ย
อ่า
ผมไม่อะไรผมไม่ได้กล่าวไปอะไรหรอกก็บอกให้ผมคุกเข่าอย่างเงี้ยผมก็ไม่คุก
อ่า
ไอ้น้องไอ้คนในโก๊สอะมันก็แทง
แทงเลยใช่ไหม
เออมันแทงเลย บอกอย่าอย่าอย่าทำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไอเรามีคลิปไอ้ตรงนั้นไหมไอ้ตอนที่เราไปแรงเขาลงไอ้ที่ไปถาม
มีมีมี
เราตัดคลิปตรงนั้นมาได้ไหมจังหวะตั้งแต่ลงตั้งแต่คุยบนรถอะที่ไปถึงแรงเขาแล้วก็แล้วก็โดนแทงอะแค่นั้นเลย ขอแค่ตรงนั้นอะเดี๋ยวพี่จัดการให้
ไปตัดหลอดตัวเองนะมันมีมันมีหลอดโดเนทพี่ไปตัดหลอดตัวเองนะ
ไม่ต้องตัดก็ได้นะเอาไปเลยเอาไปไม่ต้องตัดมึงตัดทำไมอ่ะมึงก็ให้เขาเหม็นทั้งเอ็น
กูกูไม่ใช่จะแจ้งกูจะไม่แจ้งเรื่องสภากูจะแจ้ง ticket
รู้เรื่อง เราเข้าใจคำว่ารู้เรื่องไหม
เพราะว่า คืออันเนี้ยกูถามสภาสภาเขาบอกเขาขอโทษเขาผิดพลาดตรงที่ว่า เขาเราคุย story จบตั้งแต่สามทุ่มครึ่งแล้ว แต่เขาอะ
เขาไม่ได้ไม่ได้ประกาศ
เขา
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเถียงมึงอย่าเพิ่งพูดดิ อ่าแล้วไง
ประกาศตอนตีตอนสี่สองแค่นั้นเองเขาเขาในสภาเขาบอกว่าขอโทษครับผิดพลาดเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ไม่เอาผมว่ากะให้มันโดนปรับแหละผมก็คิดว่าเออเฮียผมฟังพี่ในวอลแล้วเออคุยจบแล้วผมก็เออเฮียแม่งโดนกูปรับแน่เพราะมันมันก็น่าจะโมโหแหละ
อืมเข้าใจเข้าใจ
แต่ทีเนี้ยเสือกใช้ไม่ได้ เพราะว่าสภาไม่ประกาศ อันเนี้ยคือแม่งผิดแผนเว้ยที่ผมคิดนะ
ถ้าเกิดสภาถ้าเกิดสภาประกาศแล้วเป็นอย่างที่บาสบอกอะคือยังไง
มันใช้ overlay ได้ก็คือ overlay ก็คือจบไม่มีต้องถามไม่ต้องถามอะไรเยอะดูตามภาพเอาแค่นั้น
ใช่
เนี่ยเขาไม่ประกาศเว้ยผมก็ไม่ได้สังเกตว่าเขาไม่ประกาศ
เออนั่นแหละเราก็ทำอะไรของเขาเราเดี๋ยวพี่
ก็ให้เขารับผิดชอบในส่วนตรงนี้ของเขาเลย
พี่ตัดคลิปของฝั่งพี่ก่อนเพราะว่าพี่ต้องมาปกป้องแก๊งเราก่อนไง
อันนั้น
คนละบาสบัสไหนบัสละเยียเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่บัสละเยีย ตรงนี้มีแก๊งเราหมดเลยปะ
น่าจะหมดแล้วตอนหรือจะไปคุยเงียบๆไหมหรือว่าไง
ก็ไม่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ก็เพราะเวลาจะไม่ต้องมาขึ้นต่อสภาอะไรสภาก็คุยแม่งตรงนี้แหละ
อืม ที่รถคลิปอยู่ โหลดไม่ได้
เอาง่ายๆเลยไอ้ที่มันแจ้งอะคือ พวกมันงงว่าเราไปแทงมั่วไอ้ตรงนั้นอะ ไอ้ ข้างนอกอะใช่ข้างนอกบางคน
ใช่ไหม
มันไม่รู้ไงว่าสาเหตุแบบที่ที่มันโดนส้นตีนอะ ว่ามันโดนโดนเพราะอะไรไง
อืมแต่ถ้าเกิดมุมกิจคิดว่าเขารู้ แต่ว่าเขาจะเป็นเคสแบบเราที่จะทำให้เหมือนทำเหมือนเราแต่ก่อนแล้วกัน
อ๋อ
แต่ตอนนี้
รู้เหรอ
แต่ตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยเรา เราเลิกเลิกทำแบบนั้นไปแล้วไงไอ้ไอ้เคสแบบ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
นั่นนะแต่ตอนนี้คือเราเลิกทำไปแล้วแล้ว อันเนี้ยเป็นสิทธิ์ที่เขาจะทำแหละเข้าใจก็คือ เขาเราเราพลาดอะไรก็แจ้งครับเราพลาดอะไรก็แจ้ง
อ่า ก็ก็ก็ส่งให้ดอยดูก่อนก็ได้
แจ้งแจ้งสุ่มไปก่อนอะว่าได้
ว่าได้ได้ไม่ได้ว่ากัน อ่า
เออประมาณ
รู้เรื่อง อ่ะก็บอกเนี่ยเอาตั้งแต่ผมก็เอาตัดของผมไปก่อนก็ได้นะที่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวกินต้องตัดของกินก่อนเพราะกินอะเห็นมุมมองที่ตั้มมาจอดรถแล้วก็
อ่า
เข้ามาในเลเบลแล้วยืนแป๊บหนึ่งตอนที่ตอนกำลังเล้าอยู่แล้วเขาก็วิ่งออกไปเบิกรถแม็กไอแม็กด้าเลนอะจำได้ไหมใครจำได้ไหมที่ตั้มขับมา
อ่ากินตัดของกินก็ได้เดี๋ยวผมเอาของผมส่วนตัวให้ดอยดูก็ได้
นั่นแหละ
ไปล็อกมึงทุกรอบเลย
ได้ครับได้
แป๊บนึงนะ
เพราะ
ฟรีเลย
เขาเกียรตัดเหตุการณ์ตอนที่กินอยู่อยู่เลเบลล่างตั้งแต่เริ่มไง
โอ้ยอะไรตุ้ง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  เออเรา
มึงกูอะ
เฮ้ย
ถ้ามึงเห็นมุมกูอะ
เขาวิ่งมายกแต่ผม
ได้เขารีบไหมครับหรือว่า
กูกด
ภายใน
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ดีก็ได้มั้ง
สี่ครั้งแม่งล็อก
เออก็ค่อยส่งให้มัน
แล้วกูก็โดนอะไรตาย ฟรีเหมือนกัน
ส่งให้ได้ครับ
เขาไม่ได้บีบเวลาไม่ใช่เหรอก็ค่อยๆทำมันก็ได้พี่
ได้ก็เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวพี่
แล้วก็
แล้วก็อยากให้ play safe กันนะเรื่องหลักฐานเรื่องอะไรเตรียมตัวให้พอนะเพราะว่าตอนนี้พวกมึง ไม่รับกระแทกเรื่องตีนะรับกระแทกเรื่องใบนี่แหละโอ้เตรียมตัวเลย safe ได้ safe นะ
เฮ้ยไม่ต้องซีเรียส คนดูมึงไม่ต้องเม้น เอาง่ายๆลั่น ลั่น เอาเป็นว่าลั่นลั่นหมายความว่า เต็มระบบอะ ลั่นเออมึงก็เป็นกำไรของมึงอะ กำไรของพวกมึงมึงก็ดูเอาอะ แบบ งานลั่นอะไรอย่างเงี้ยมึงชอบไม่ใช่หรอ กูก็สาดไปเดะ เขาเรียกว่างานศาสตร์งานศาสตร์ ศาสตร์เนี่ยศาสตร์เนี่ยเนี่ยศาสตร์ศาสตร์ศาสตร์เนี่ย งานลุมเออนี่แหละไอ้คำว่าลุมเนี่ยมันจะทำให้มึงแข็งแกร่ง
Hey, wake up.
อ่ะดอยครับดอยโทษทีนะน้องเดี๋ยวพี่เอาละ
อ่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอานาทีนี้ให้ดูว่ามันอ่ากิจบอกว่าเดี๋ยวกิจตัดให้หลังรีได้ไหมเพราะว่ากิจจะตัดของทั้งกิจแล้วก็
ได้ได้ตัด
มองมอง
ตัดมา ตอนตอนหลังรีก็ได้พี่
อ่าเดี๋ยวเขาไม่ตัดตัดมันกำลังตัดอยู่แต่ว่าอาจจะส่งให้ประมาณหลังรีประมาณนั้น
ได้พี่
อ่าใช่มัน บอก อ่าในในส่วนของพี่เนาะเดี๋ยวพี่เอาให้ดูมันมีที่มาของมันก่อนก่อนที่จะไปแทงข้างนอกคือ
ไม่ได้ยินว่ะพี่ไปแลนด์เลยพี่
ที่ที่มาบอกพี่ในเมืองอ่ะคือเขางงใช่ไหมคิดว่าแทงมั่วถูกไหมว่าจู่ๆไปแทงเขาได้ยังไงแบบไม่ไม่มีแบบไม่มีการพูดคุยถูกไหม
อ่าใช่พี่
อ่าอ่าพี่ก็เลยส่งหลักฐานแล้ว ต่อยก็ลองดูนาทีตั้งแต่ตรงนั้นเลยเรื่องที่มาที่ไปก่อน ลองดูไปจนจบเลยแล้วก็เริ่มจากแทงกัน ดูไปเรื่อยเลยอันนี้ไม่มีตัดต่อไม่มีอะไรเลยเป็นเรียวๆเลยมันมีที่มาที่ไปของมันที่เขาโดนแทง ว่าที่แก๊งเขาโดนแทงอะ แล้วก็ไปดูของมุมกิจ เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะพี่ส่งให้แล้วลองดูนะ
ได้ได้พี่แต่เดี๋ยวผมต้องรอดูของกิจอีกทีเพราะว่าต้องรอดูตอนตั้มว่าตั้มไม่อยู่จริงไหม
ไม่ไม่อ่าใช่ก็ที่มาที่มามันก็เกิดจากตรงนี้ก่อนไงของพี่ไง ที่จู่ๆไปมีเรื่องกันได้ยังไงอ่ะ งงไหมก่อนจะไปถึงก่อนจะไปถึงจี
ไม่ไม่งงอ่ะอ่ะผมผมดูอยู่เข้าใจ
อ่า ประมาณนั้น
โอเคพี่
โอเคครับ
โทษทีที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ทีที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ดับเครื่องชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อง